สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องเวิร์มฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับอยู่กับตั้มนะครับที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นั่นเองนะครับวันนี้นะครับข้างหลังตั้มนะครับจะเป็นเจ้าตัวกระบะที่ขายดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมจะเป็นตัวไหนไม่ได้เลยครับนอกจากเจ้าตัว Ford Ranger XLS นั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับมีการปรับราคาขึ้นมานะครับเป็นอยู่ที่ 924,000 บาทนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับเราขายเพียงแค่ 799,000 บาทเหมือนเดิมเท่านั้นเองครับผมแล้วก็คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสีนะครับสีรถเนี่ยจะเป็นสีดำ Absolute Black แต่ว่าเรามีการตัดเล่นสีแดงนะครับทำให้ตัวรถมันมีความสวยงามมาก แล้วก็ตัดกันแบบดูดีมากเลยครับผมแล้วก็เจ้าตัวRanger XLS คันนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ ให้กำลังสูงถึง 170 แรงม้า และแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ และถึงจะเป็นรถขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แต่ว่ามีโหมดขับขี่มาให้ 4 โหมดครบครันกันเลยทีเดียวครับผมสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของการตกแต่งนะครับ ก็ต้องอย่างที่ตั้มบอกครับ จะมีการเล่นสีนะครับเป็นดำแดงนะครับ เพิ่มความสวยงามนั่นเอง อันดับแรกนะครับก็ในส่วนของตัวสกู๊ปนะครับ ตัวนี้สกู๊ปเนี่ยเราติดตั้งเป็นตัวรูปม้านะครับ ซึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะ ว่าอยากจะเป็นรูปแรดหรือรูปม้า แล้วก็สามารถสั่งในการทำสีได้ อยากได้สีแดงสีดำหรือสีอื่นเนี่ยก็สามารถให้ตั้มมา create ให้ได้ครับ แต่ว่าในส่วนของสกู๊ปเนี่ยตั้มจะไม่ค่อยแนะนำให้ติดนะครับ เพราะว่าข้อเสียเนี่ย เนื่อง เขาเรียกไงดีอะนอกจากความหล่อเนี่ยมันแทบไม่ช่วยอะไรเลยครับ ที่สำคัญเนี่ยมันไปบดบังทัศนวิสัยนะครับทำให้เรามองด้านหน้าเนี่ยได้แย่ลงครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออะไร มันไม่ได้ช่วยระบายความร้อนมันแค่ความสวยงามนั่นเอง ฉะนั้นแล้วก็แนะนำพิจารณานะครับว่าติดหรือไม่ติดดีกว่านะครับผม ต่อมานะครับด้านล่างนะครับก็ในส่วนของตัวกระจังหน้า FORD นะครับก็ตัวนี้ลูกค้าเลือกทำสีเป็นสีแดงนะครับผมก็คือเพิ่มมิติรถนี่เองให้ตัดกับสีดำสวยงาม แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟ mini light 3จุดเหมือนเดิมนะครับซึ่งอันนี้สามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นไฟสีขาวหรือสีส้มท่านเองครับผมแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนด้านข้างนะครับก่อนที่จะไปด้านข้างจะมีส่วนของตัวล้อนะ ขอโทษครับจะมาส่วนของตัวไฟนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวไฟ LED แบบ multi reflector นะครับพร้อมไฟวิ่งกำมันรูปตัว C หรือว่า C lamp นั่นเอง มีการครอบไฟเข้ามาครับเพิ่มมิติตัวรถเพิ่มความสวยงามนั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับซึ่งในส่วนของความสามารถพิเศษของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยเมื่อเราหมุนไปทางซ้ายนะครับไฟตัดหมอกจะติดทางซ้าย และเมื่อเราหมุนไปทางขวาเนี่ยไฟจะตัดหมอกจะติดทางขวา และเมื่อเราถอยหลังนะครับไฟตัดหมอกทั้งสองฝั่งก็จะติดพร้อมกันครับก็คือเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองทำให้คันหน้าเราเนี่ยสามารถมองเห็นเราได้ชัดขึ้นนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับไปชมกันต่อในส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างเราใส่ตัวคิ้วล้อเป็นสไตล์ออฟโรดมาครับซึ่งจะเป็นขนาดอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับผมเพื่อรัดคู่กับตัวแม็กเลยครับตัวนี้เราเปลี่ยนแม็กเป็นขอบ 18 นะครับผมแล้วก็รัดคู่กับตัวยาง AT นะครับผมจากค่ายไรเดนนะครับซึ่งในส่วนของตัวยาง AT เนี่ยก็จะได้เรื่องของการขับขี่ที่หลากหลาย แล้วก็ดอกที่สวยงามขึ้นนะครับแต่ว่าข้อเสียคือจะมีเรื่องของเสียงที่จะดังขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็แลกมาด้วยกับความสวยงามแล้วก็ performance ของยางนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างปีกนกอิสระ 2 ชั้นก็จะเน้นเรื่องของรายการขับขี่ที่กระแทกกระทันได้ ขับลุยได้ไม่ว่าใช้งานทั่วไปหรือว่าใช้งานออฟโรดเนี่ยคันนี้เอาอยู่ทุกสถานการณ์นั่นเองนะครับ ต่อมาด้านข้างนะถ้าสังเกตเห็นนะครับตัวนี้เราทำเป็นตัวสติกเกอร์เป็นลายเอาไว้ครับซึ่งในส่วนของตัวลายสติกเกอร์เนี่ยเรามีให้เลือกกว่า100กว่าลายครับสามารถให้ตั้มนะครับช่วย create ได้ว่าอยากได้ลายเป็นแบบไหน match กับตัวนี้ยังไงนั่นเองนะครับต่อมานะครับด้านบนก็จะมาพร้อมกับตัวนี้เลยราวหลังคานะครับแต่ว่าราวหลังคาเนี่ยเราเน้นเรื่องของความสวยงามนะครับอาจจะใช้งานจริงไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ยึดติดเหมือนตัวเจ้ารุ่น Wildtrak หรือรุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการติดคิ้วจากทรงศูนย์มาก็จะได้เรื่องของการใช้งานครับแล้วก็ความสวยงามนั่นเองส่วนภายในนะครับเดี๋ยวตั้มพาไปชมครับว่าภายในเป็นยังไงนั่นเอง ภายในของเจ้าตัว XLS นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวเบาะหนังทั้งคันเลยครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือในส่วนของตัวจอกลางเนี่ยเป็นจอ Sync 4A ขนาด 10 นิ้วฉะนั้นแล้วเนี่ยจะได้เรื่องของอะไรการเชื่อมต่อผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สายนั่นเองและก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับฉะนั้นแล้วการใช้งานในเมืองเนี่ยมันจะเบาสบายมากครับมาคู่กับตัวหน้าจอแสดงผล 8 นิ้วแบบ Full Digital ครับดูง่ายครับสามารถกดปุ่ม multi ก็สามารถกดปุ่มตัว multifunction นะครับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ6 speed นั่นเองซึ่งสามารถปรับเป็น manual ได้ครับผมต่อมาเราไปชมกันต่อในส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้เราติดตั้งเป็นตัว roll bar มาแล้วครับจากค่าย Outlander ก็จะเน้นเรื่องของการใช้งานครับอันนี้จะมีตัวข้อต่อต่างๆเนี่ยในการรัดสิ่งของครับทำให้เราสามารถวางชิ้นงานหรือสิ่งของต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวโดนตัวรถเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในส่วนของตัวนี่งานประกอบต่างๆเนี่ยจะไม่ต้องเจาะกับตัวรถนะครับมัน liner ของ Ford เนี่ยจะออกแบบมาให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ฉะนั้นแล้วแค่เราซื้อตรงรุ่นเนี่ยเราก็สามารถวางแล้วก็สามารถยึดกับตัวรถไม่ต้องเจาะตัวรถให้เสียรถนั่นเองนะครับต่อมาด้านหลังนะครับเราไปชมกันต่อเลยตัวนี้นะครับมีการติดตั้งในส่วนของตัวกันชนหลังมาแบบเหล็กนะครับจากค่าย Outlander เหมือนกันก็จะเรื่องของการใช้งานความแข็งแรงนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับห่วง2ฝั่งนะครับก็คือเผื่อไว้ใช้สอบลากพุ่งลากจูงต่างๆเนี่ยเราสามารถลากจากตัวกันชนเหล็กได้เลยครับแล้วก็ด้านหลังนะครับอันนี้ติดเป็นตัวฝาครอบคล้ายกระบะมาครับพิมพ์คำว่า FORD ครับแล้วก็ตัดเป็นสีแดงก็คือเพิ่มมิติของตัวรถเองแล้วก็ยังมาพร้อมกับ Iconic Ranger ด้วยครับเป็นสีแดงเหมือนกันในส่วนของ Iconic เนี่ยสามารถเลือกสีได้นะอยากได้สีขาวสีดำสีแดงหรือสีอื่นๆเนี่ยก็สามารถปรึกษากับตั้มได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ราคาปกตินะตอนนี้นะครับอยู่ที่ 924,000 ครับแต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยเราขายเพียงแค่ 799,000 บาทเหมือนเดิมท่านเองพร้อมกับตกแต่งหล่อๆแบบนี้ครับผมหรือว่าถ้าลูกค้าต้องการชุดเหล็กเนี่ยก็สามารถนำส่วนลดเนี่ยเอามาแต่งเพิ่มได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินแต่งรถเลยนั่นเองนะครับผมหากลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจรถหล่อๆแบบนี้ครับต้องการออกรถปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยสามารถติดต่อกับตั้มที่เบอร์โทร 0864486910 หรือมาเจอกับตั้มที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ